เตรียมขึ้นแล้วค่ะ ประมาณ3รอบค่ะ ประมาณ10 หรือ 15 นาที ถ้าเราจะไปขึ้นเรืออะไรต่อเราก็ดูเวลา
มานั่งริมไหม
มานั่งข้างละ 2คน
มานั่งริม
ไม่เป็นไร
ได้เหมือนกันค่ะริมหมด ตอนนี้เราจะชมกรุงเทพในมุมสูงแล้วค่ะ
ได้หมด
อนุญาตเก็บต่อนะไม่ต้อง
คุณแม่กลัวไหมคะคุณแม่
ไม่กลัวต้องอยู่ให้คุ้ม300
จิ๊บจิ๊บ
เพราะว่า เราไป
แหม
ที่บานาฮิลเราขึ้นสูงมานะ
บานาฮิลยิ่งกว่านี้อีก
สูงกว่านี้อีกค่ะ วันนี้เด็กๆมาเล่นชิงช้าสวรรค์กันนะคะ อันนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแหละ
เหรอคะ
จ้ะ
เท่ากับอังกฤษ
จ้ะ
จริงเหรอ
เลยค่ะ
ค่ะ
เท่ากับอังกฤษ
เท่ากับอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นเมืองมุมสูงแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังค่อยๆสไลด์ขึ้น อยู่ที่เอเชียทริกนะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนโกดังสินค้าเก่าอะค่ะ แล้วเขาก็มา ปรับปรุง
มาหาแอร์ก่อนร้อน
มีแอร์ด้วย โอ้ มุมนี้เมื่อกี้เราเดินไปด้านโน้นไปถ่ายรูปกัน
เออนึกว่าข้างในสวย
สวยเนาะโอ้ยอยู่ในริมน้ำสวยมาก
เออ เออเดี๋ยวเราลงมาแล้วเราค่อยไปถ่ายเออ
ว้ายว้ายริมน้ำสวยมากเลย
สวยสวยสวย
อุ้ยเขาจัดสวยมากเลยสวนเนี่ย
อืม
ไม่เวลาเรามีเนี่ย
อืม
ถึง6 โมงเย็น
เพราะ เราจะล่องเรือทานอาหารกันตอน6
ใช่ใช่
โมง เรามาถึงก่อนเวลาเราก็มาอยู่มุมนี้กัน โอ้สวยมากเลยค่ะ
สวยเนาะสวยเนาะ
มุมสวยๆของกรุงเทพนะคะ
มันจะสวยว่ะ
โอ้ยลืมแม่น้ำเจ้าพระยา
ตึกก็สวยมากเลยเนาะ
สวยสวย
ตรงนี้คือสวยมากค่ะ ได้ชม
สวยมาก
ความสวยของกรุงเทพแบบชัดแจ๋วเลยจากสายตาเราเอง ไม่ต้องดูภาพถ่ายนะคะ ตรงนี้เหมือนภาพถ่ายเลย
คุณตุ๊ถืออุ้ยไม่เสียดายตังค์ที่ขึ้นมาเลย
สวยมากๆเลยค่ะ เนาะเขาจอดให้เราโดยเขาไม่ได้แบบรีบๆหมุนนะคะ
ใช่ใช่
เราเสียค่าขึ้นชิงช้าสวรรค์น่ะ
เอาลงลงลงลิฟต์ลงลิฟต์ลง
300 บาทค่ะ 3 เที่ยว
จริงๆจริงๆแล้วเราคือผู้สูงอายุนะคะ 300อ่ะ
ค่ะตอนนี้ปกติแล้ว 500
ปกติราคา 500
ตอนนี้หน้าเรามันไม่บ่งบอกเขาเลยขอบัตร <laughs> หน้าเราแบบไม่มีตีนกาเลยหน้าเราใสปิ๊ง
สวยมาก เอามาหันหน้ามาที่แม่กระเกดหันหน้ามาที่อ่า อ่าคุณตู้หันหน้ามา
เก็บภาพเก็บ
อ่า
เห็นเหรอ
ภาพ
เห็น
เขาบอกว่าคนหน้าใสๆเลยดูไม่รู้ว่าสูงวัย
ใช่ใช่สวยมากเลย
เราก็เลยต้องโชว์บัตรประชาชน ผมเราก็ดำด้วยไง
เออนี่ แองขี้โม้จะหาย
เห็นมุมนี้เห็นมุมนี้หัวเราะมือค่ะ ปกติแล้วมักก็อยู่ที่สูงบ่อย
อ่ะ น้องสาวโทรมา
โอ้ย เห็นเมืองทั้งเมืองเลยค่ะ
จ้า อ๋อ ม่วงครามมาเหรอ
งามค่ะ โอ้ยก้อนเมฆเลยนะขาวๆอ่ะ
สวยว่ะสวยเนาะ
ไหน
เนี่ยมันดูในนี้
ยังไม่เห็นขาวเลยเห็นแต่สีฟ้านั่นน่ะ
เนี่ยในนี้มันดูเป็นก้อนเมฆอะมะเนี่ยมันคือตรง ไหนอ๋อมันด้านหลังมันสะท้อนมา
วิดีโอป้อมไม่ถ่ายหรอกเดี๋ยวไปดูไปเอาของแม่การะเกด
สวยมากเลยค่ะ น้ำดูเหมือนสีฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าแสงมันจากท้องฟ้าสะท้อนไง
ไปเอายอดวิวเขาหน่อย
เนี่ย แล้วก็มีเรือขนทรายด้วยค่ะ เนี่ยเรือขนทรายมีเรือเล็กๆลากค่อยๆเคลื่อน
ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
แล้วเรือวิ่งน้อยมาก น้ำเลยนิ่ง ปกติเราจะเห็นเรือวิ่งค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยวันนี้ทำไมเรือน้อยมากเลย เรือโดยสารตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะมาเอเชียทิกนะ แนะนำว่า นั่งเรือล่อง
พูดถึงคนที่เขาอยู่ในเรือเนี่ยเขาอยู่นานๆเขาก็คงเบื่อนะ
เขาเดินพื้นไม่เป็นค่ะเขาอยู่ในเรือเซค่ะ
เหรอ อ๋อ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
เหรอ
คงเครงอะนะ
โอเคค่ะเพราะว่าเขาอยู่ในเรือเขาจะอยู่อย่างนั้นไงพอวันหนึ่งเขามาอยู่บนบกเขาเซละแต่เราไปลงเรือเราเซแทน
เออ
<laughs> ตอนนี้เราเห็นเรือล่องมาแล้วจากนี้สามารถไปไอคอนสยามได้นะคะ
อย่างนี้แสดงว่าเขาไอเรือลำเนี้ยเขาก็จะมีหัวท้ายคอยดูไว้ใช่ไหม
เขากำลังจะเลื่อนเราละเขาเลื่อนเราละเขาเลื่อนเราละ
โอ้ยอย่างนี้สามรอบคุ้มนะคะมาอย่างเงี้ยนะ
ได้ไง
เขาเลื่อนเราละ
น่มีหัวกระท้ายเห็นไหม
อ่า
สวยเนาะ
สวยมากเลยแล้วเรือน้อยมากเลยวันนี้แน่ไงเรือโดยสารเราเห็นแล้วค่ะ
เออเออเออ
นั่นไง
เนี่ยเรือโดยสาร
เออ
ที่เราจะนั่งเหรอ
ถ้าเกิดเราอยากเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยานะเราสามารถไปขึ้นเรือด่วนเจ้าพระยาที่ท่าน้ำนนท์ได้ค่าเรือเท่าไหร่มะ
ใช่นั่นแหละ
รู้สึกจะ 20 บาทหรือไง
<laughs> จำไม่ได้แล้วค่ะ
อ่ะแล้วเรามาลงที่นี่ ลงตรงไอคอนสยามแล้วจะมี
ลงท่าสาทรก็ได้มีเรือไปไอคอนสยาม
ค่ะ หรือว่าตรงสาทร
แล้วไอคอนสยามมันอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านโน้นค่ะ
เรือด้าน
กาวให้
อ๋อที่ป้อมไม่ป้อมซื้อมาปูเอง
นี่ไงเจ้าพระยาปริน
ไม่ติดกาว
อ๋อ
เซส
ค่ะ
อ๋อ
ติดกาวมันจะไม่มีแล้วปูด้วยทราย
ริม
อ๋อ
แล้วก็ติดกาว
นี่
อ๋ออ๋อ
ก็ทำ
ริม
เนี่ย
ป้อมปูด้วยทรายด้วยเหรอคะ
เราจะต้องนั่งเนี่ย
ปูทรายแล้วก็เอาแผ่นแล้วมีแผ่นยางปูเสร็จแล้ว
นั่งเก้าอี้เนี่ยแถวแถวเนี้ย
ค่ะ
ก็เอาหญ้าลงแล้วก็ติดกาวกาว
ดาดฟ้าเนี่ยค่ะ
อ๋
ยาง
เพราะเราจะไปทานอาหาร
อ
แล้วข้างล่างต้องทำเป็นท่อระบาย
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ท่อระบายเวลาฝนตกมันจะลง
อันนั้นคือฝั่งธนนะคะ
ไม่ขังในบางบ้านมันจะเป็นน้ำใช่ไหมนี่ไม่มีนะ
เออเออเออ อ๋อ
ฝั่งธนด้านโน้น
แล้ว เราปูในพื้นที่ที่เราปูเยอะไหมคะ
ที่บ้านเยอะที่บ้านเยอะ
มันมองมุมนี้มั่งว้าวตึกสูงเยอะ
ประมาณ ไม่
สนามมาข้าง
เลย
สนาม
บ้านข้างล่างอ่ะ100ตารางวา
อันนี้น่าจะเป็นห้องอาหารเนาะน่ะริม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ปลูกต้นไม้
ริมน่ะ
ค่ะ
ริมริมแม่น้ำอ่ะ
ต้นไม้ข้างๆทำเป็นได้ก็ต้อง
อันนี้เหรอ
นู้นน่ะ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 
ใช้ท่อเหมือนกัน
อ๋อใช่
ท่อลงเพราะว่าเวลาน้ำต้นไม้มันมี
มันมีโต๊ะอาหารเลยมะใช่แล้วแหละ
แล้วมันก็ไหลลง
เออนี่เรือลำนี้ก็ออกเร็วๆเนาะ
ท่อเหมือนกัน มันก็ไหลลงสนามไง
เออเร็วเนาะไอเหมือนเก๋งจีนนะเนาะ
เรือลำนี้ก็ออกเร็ว
นี่บรรยากาศด้านล่างนะคะสวยค่ะ
อ๋อ สวยเนาะ
สวย
เนี่ยเป็นสวนเลยค่ะมีที่นั่งเล่นมีที่ถ่ายภาพนะคะ
ๆเอ๊ะเราลงเรือรอบไหนวะเนี่ย
เอามาดูดิเดี๋ยวตกเรือกัน มัวแต่ลื่นเริงหรือไทย
เด็กไทยมีมองสองรอบมี6 โมงกับ ใช่ไหมมะ
คนจองเป็นมะนะมาพาตกเรือนะ
ไม่ใช่คุณหน่อยนะคะ ตกเครื่องบิน
อุ้ยอัดคลิปด้วย
อันนั้นหนักกว่าเรือ
ทำวีซ่าแคนาดาด้วย
อ่า
15 ชั่วโมงอ่ะ
วันนี้ดูเรือเหมือนเริ่มเยอะเรือโดยสารนะคะ ด้านนี้จะเรือน้อยเนื่องจากว่าเส้นทางการท่องเที่ยวมันจะจบอยู่ตรงแถวไอคอนสยาม
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเรื่องตั๋วก่อนไหมคะ
เดี๋ยวลงไป
แล้วเราก็ค่อยมา
ดื่มแอลกอฮอล์อยู่นะคะ
เราเห็นสะพานที่มีเสียดายแม่อยากแถมละพาเด็กๆเด็กๆสวนะคะเด็กๆสว
กินไอติมไหม มากินไอติมไหม
มาขึ้นชิงช้าสวรรค์ค่ะ ลองกินไอติมแล้วค่ะอันนี้คือเด็กจริงค่ะ เดี๋ยวไปทานไอติมกันนะคะ
ป้ากินไอติมไหม
เขาบอกว่าตอนนี้เราขึ้นชิงช้าสวรรค์เสร็จแล้วก็มาที่แหล่งช้อปปิ้งนะคะ มีสินค้าเยอะแยะตะการตาเลย ร้านนี้ขายผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอสร้อยประดับ ของหรูหราจริงๆเลยค่ะ มีร้านอาหารนะคะ โอ้ หอมมากเลยอาหารร้านนี้แต่เราจะไปทานที่เรือกันเราเลยไม่ทาน ชาวต่างชาติมาจะชอบมากเลยค่ะเพราะว่ามีอาหารหลากหลายแล้วก็มีสินค้ามากมายให้เลือก
ที่มันเป็น ตรงข้าม
เนี่ยด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ด้านนี้ชิงช้าสวรรค์ค่ะ มีกระเป๋าช้างด้วย
มาเลี้ยวนี่
อากาศที่เอเชียทิกริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนเก็บภาพถ่ายรูปกัน มุมนี้ค่ะ จะมีเก้าอี้ทำจากหมอนรถไฟนะคะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะอันนี้โกดัง8ค่ะ โกดัง8ตรงนี้คือเอเชียซิก เนี่ยตรงนี้เราอยู่จุดที่นั่งพักผ่อนนะคะ
เราคงจะต้องลงเรือตรงนู้นแหละ
โอ้ นี้ชิงช้าสวรรค์ก็จะ stop ให้คนเก็บภาพมุมสูง จุดนี้จะเป็นจุดที่คนขึ้นเรือมานั่งเล่นกัน นะ มีร้านอาหารมีร้านขายเสื้อผ้ามีของที่ระลึก มาเที่ยวเอเชียซิกนะคะ อาหารก็น่ากินมากเลยโอ้โหทำไมกุ้งแดงขนาดนี้ กุ้งฮ่องกงแน่เลยค่ะ อ่านภาษาจีนไม่ออกตรงนี้มีจุดแลกเงินด้วยนะคะ ชาวต่างชาติชอบมากค่ะที่นี่เพราะมีอาหารนานาชาติแล้วก็มีสินค้าหลากหลาย มีทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับของที่ระลึกว้าวชุดสวยมาก ชุดสวยมากค่ะ เหมือนปักมือเลยค่ะ แอบไปดูราคาหน่อยอุปกรณ์เล่นเกมนะคะโอ้เราเล่นเกมแล้วเราจะเหมือนเราสัมผัสแบบ สมมติว่าเรานั่งทะลุมิติอ่ะเนี่ย ประมาณเนี้ยหวาดเสียวร้องกรี๊ดนะคะ เป็นเครื่องเล่นเกมนะคะ เนี่ยเล่นไปยิ้มไปค่ะ โอ้นี่กระเป๋าหนังจระเข้ ของหลากหลายมากเลยค่ะที่นี่มีเลยนะคะ แต่ของแพง ต่างชาติก็อาจจะไม่แพงมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบมา จะเป็นจุดที่มีร้านอาหารแล้วก็ มีน้ำพุเนาะตรงนี้มี เนี่ย เหมือนหอนาฬิกาเลยค่ะ หอนาฬิกาเลยค่ะ มุมนี้สวย มีร้านอาหารมีเสื้อผ้า โซนนี้ก็สวยนะคะก็จะทำดอกไม้ประดับดอกจริงหรือดอกปลอมต้องสังเกตเองนะคะ ปลอมเลย น้องก็บอกว่าปลอมเลย อันนี้โกนมหนู นมถั่วนะคะ ร้านขนมค่ะ ตรงนี้มีกะลาที่เขาเอามาเจียระไนเลยเนี่ย สวยมากเลยค่ะ มาขัดซะสวยเลย เนี่ย แล้วก็แต่งด้วยเครื่องประดับ นี่คือกะลานะคะกะลาเลยค่ะ เป็นขายโคมไฟเนาะร้านนี้ มีของหลากหลายมากเลยค่ะ ร้านอาหาร อันนี้ขายพระพุทธรูปเนาะงานประดับบ้าน ใช้หมากแล้วทำเนี่ย ตรงนี้ก็สวยค่ะ ตรงนี้ไม่มีคนเลย ตอนนี้เราจะเดินออกไปด้านที่เราจอดรถนะคะ เพราะว่าเราจะรอเวลาเพื่อจะไปขึ้นเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาด้านในมันจะคนค่อนข้างเยอะแล้วตรงนี้จะเงียบ